ครับพบกับช่วงที่2 นะครับกับล้วงลับเจาะลึก
ครับผม
ครับ
กับ SP News นะครับวันอาทิตย์สบายๆ
ครับผม ครับผม
ครับบางบ้านอาจจะฝนตกพรำๆ
ครับผมก็เย็นสบาย
บางบ้านอาจจะแดดร้อน
ครับก็ร้อน
ครับ
ก็
สบายสบาย
เอาเสื้อผ้ามาตากนะเพราะว่า
<laughs> เมื่อวาน
ฝน มันตกทุกวัน
แต่แปลกนะ
ครับ
ฮะ
จำเราตอนเด็กๆได้ไหม
เป็นไงบ้างเรา
ตุลาเนี่ย
ครับ
กลางกลางตุลาเนี่ย
ใช่
ครับ
เข้าเนี่ยจะหนาวแล้ว
ใช่ใช่
ฝนหมดแล้วนะ
หมดไปตั้งนานแล้ว
มีอยู่สองอย่างครับไม่หนาวก็น้ำท่วม
จ้าเลย
อืม ช่วงตุลาเนี่ย
ครับ
แต่ดูเนี่ยพฤศจิกาแล้วเนี่ย
อืม
ฝนยังตก
อืม ครับ
ใช่
แล้วทุกครั้งเนี่ยก่อนที่จะเข้าหนาว
อือฮึ
ภาคใต้ต้องโดนพายุถล่ม
ครับ
อืม
นี่ยังไม่มีข่าวเลย
ใช่ใช่
ความแปรผันของโลกเนี่ยบรรยากาศโลกเนี่ยมัน
ครับ
มันเปลี่ยนครับ
เปลี่ยน
ถูกต้อง
มันเปลี่ยน
มันก็ทำให้คนเราเปลี่ยน
ถูกต้อง
ครับใช่
อือฮึ
เนี่ยเหมือนกับเนี่ยข่าวเนี้ย
ใช่
เมื่อก่อนเนี่ยอะถามว่ามีแต่ข่าวพวกเนี้ยนานๆมันจะได้ยินนะทีว่า
อืม ครับ
ไอ้ตอนเนี้ย ข่าวพวกเนี้ย
ครับ
รู้สึกจะภายในอาทิตย์เดียวไม่รู้กี่วันกี่ข่าว
เยอะมาก เออ อ่ะมาดูข่าวนี้กันก่อน
อ่าฮะ
ครับ
นะครับพบศพทารกหญิงนะครับถูกทิ้งกลางกองขยะที่เทศบาลนครสวรรค์
ครับ ครับ อืม
นะครับ ก็ยังไม่ได้ตัดสายสะดือออกด้วยอายุประมาณ9เดือน
ครับ อืม
ถูกใส่ถุงสีดำมัดอย่างแน่นหนาถึง3 ชั้น
ครับ อือฮึ ครับ
นำมาทิ้งในกองขยะเทศบาลนครสวรรค์นะครับ
อือฮึ
ตำรวจเตรียมหาตัวแม่ใจยักษ์นะครับรายนี้มาดำเนินคดีต่อไปนะครับ
อ่า ครับ
ก็ข่าวนี้ก็ เกิดขึ้นเมื่อวันที่2พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับทางพลตำรวจโทอภิชานะครับปวารกิจนะครับพนักงานสอบสวน
อืมครับ
สถานีตำรวจภูธรบางม่
ง่วงง่วงครับผม
วงขออภัยครับบางม่วง
ครับ
อำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์นะครับได้รับแจ้งเหตุพบศพเด็กทารกหญิงนะครับไม่สวมเสื้อ
ครับ อือฮึ ครับ
อายุประมาณ9เดือนนะครับในกองขยะเทศบาลนครสวรรค์
อ่า ครับ
บริเวณตำบลบ้านมะเกลืออำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์
ครับ อือฮึ
จึงรายงานให้ผู้บังคับบัญชานะครับก่อนไปตรวจสอบ พร้อมด้วยกับพันตำรวจเอกโสพลแย้มสิริ
ฮะ ครับ
สถานีตำรวจภูธรบางม่วงนะครับ
ครับ
และแพทย์เวรนะครับโรงพยาบาลนคร โรงพยาบาล
สวรรค์ประชารักษ์ครับผมครับผม
สวรรค์ประชารักษ์นะครับ อาสาสมัครกู้ภัยนครสวรรค์ ในที่เกิดเหตุบริเวณกองขยะเทศบาลนครสวรรค์พบศพ ในถุงพลาสติกผูกมัด 3ชั้นนะครับโดยศพทารกน้อยอยู่ในถุงพลาสติกสีดำและห่อทับอีก3ชั้น
อือฮึ อืม ครับ
จากนั้นนะครับสอบสวนเจ้าหน้าที่เก็บขยะเทศบาลนครสวรรค์นางเพชรรัตน์สิงห์อุดรนะครับอายุ
ครับ
62 ปีอยู่บ้านเลขที่ 72/4 ตำบลวัดไซอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์นะครับ
ครับ ครับ
ผู้เห็นเหตุการณ์เป็นคนแรกนะครับตนเลยแกะถุงออกมาเพื่อนำถุงพลาสติกไปขายพอแกะถุงถึงกับผงะเลยทีเดียวนะครับ
อืม
ก็พบศพเด็กทารกทันที
ครับ
ตนจึงได้แจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจให้เข้ามาตรวจสอบนะครับเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ตำรวจได้
อือฮึ
ส่งศพไปตรวจอย่างละเอียดที่สถาบันนิติเวชนะครับนเรศวรจังหวัดพิษณุโลกเพื่อหาสาเหตุการตายโดยละเอียดนะครับก่อนที่จะสอบสวนพยานในสิ่งแวดและก็สิ่งแวดล้อมใกล้เคียงนะครับ
ครับ อือฮึ ครับครับ
ในละแวกใกล้เคียงเพื่อหาตัวแม่มาดำเนินคดีให้ได้
อือฮึ อืม
นะครับ นอกจากคดีนี้แล้วเนี่ย
อืม
ในวันรู้สึกว่าในวันนั้นเนี่ย
ครับ
3 เคส
ถูก
อืม
ใช่ไหมฮะวันเดียว3ที่
ถูก อืม
รู้สึกว่าจะมีที่อยุธยา
แล้วก่อนหน้านี้ก็มีทิ้งไว้แบบไม่เสียชีวิตบ้าง
ปทุม ใช่ครับ
อืมแล้วก็อะไรนะคลอดในชักโครก
ใช่ครับ
ใช่ครับ
อ่า
เนี่ยเอาไปทิ้งในชักโครกในปั๊มน้ำมัน
ทำไม
ก็สังคมมันเปลี่ยน
ไม่ถามว่าถ้า คุณไม่พร้อมเนี่ย
คุณจะมีทำไม
มีทำไมเนี่ยไม่ทำไมไม่ป้องกัน
คือ
ครับ
ผมว่าไอการที่จะไปบอกว่า อยู่ด้วยกันแล้
อืม
อืม
วจะไม่มีอะไรเนี่ย
อืม
อืม
เราเคยผ่านช่วงชีวิตนี้มานะเรารู้นะ
ครับครับใช่
ใช่
แต่ณวันนี้เราต้องมาพูดว่าการป้องกันมากกว่าที่
ใช่ถูกถูก
ครับ
จะมาบอกว่าเฮ้ย คุณไม่ควรที่จะมีอะไรกัน
อืมอืมอืม
ใช่
ผมว่ามันห้ามไม่ได้หรอก
ใช่
ใช่ครับ
คืออันเนี้ยอาจจะด้วยภาวะตรงที่ว่า เขาอาจจะโตหรือว่าเขาอาจจะเด็ก
ครับ
ใช่ไหม
อืมครับ
แต่เราต้องมาบอกว่าการป้องกันเนี่ยมันคือสิ่งที่มันดีที่สุด
ถูกถูกคือถ้าคุณไม่พร้อมอะนะครับไม่พร้อม
อืม
มันก็
คือเรื่องการประชาสัมพันธ์เนี่ยเขาก็ประชาสัมพันธ์กันเนี่ยแต่มันอยู่ที่สติของคนเราเนี่ยแหละ
อืม ถูก ไม่เอาแม้แต่ในวิชาเรียนเนี่ยยังมี
ว่า ครับใช่
นะครับสุขศึกษาอะไรพวกเนี้ยก็ยังมี
ใช่ ใช่ ใช่
อืม
ไม่แต่วัฒนธรรมบ้านเราเราต้องมองอย่างหนึ่งนะ
ครับ
ถ้าผู้หญิงพกถุงยางเนี่ยเอาพูดตรงๆเลย
ครับ
อ่า
อืม
คุณคิดว่าผู้หญิงคนนั้นเป็นคนประเภทไหน
นั่นไงวัฒนธรรมเราบอกว่าเป็นคนไม่ดี
อ่า ถูกต้องถูกต้อง
อ่า ใช่ไหมแต่จริงๆแล้วเขาอาจจะป้องกันตัวเขาว่าเขา safe
อืม
sex อะ
ครับผมใช่
แต่ไม่ใช่ว่าแบบเฮ้ยเขาพกอยู่แล้วมันดูไม่ดีอย่างที่สองถ้าผู้หญิงเดินเข้าสมมุติ
อืม อืม
ร้านสะดวกซื้อ
ครับ
แล้วไปซื้อ
ซื้อถุงยางเนี่ย
อือฮึ
ถ้าป๋าเติมยืนอยู่ข้างๆป๋าเติมจะมองเขาไหม
ครับ มอง
อ่า
แล้วก็ถามว่า ขนมจีบซาลาเปาด้วยไหมครับ
โอเคโอเค
นะครับ <laughs> เอาไม่ใช่เหรอครับอ๋อ
โอ้โห
แล้ว
พนักงานเซเว่น
อ๋อเราก็มองด้วยสายตาแบบ
อ่า
แปลกๆเอ้ยผู้หญิงคนนี้
กล้าเนาะอะไรประมาณนี้คิดว่าเขากล้า
อืมแก่นเซียวก้านโลก
อืม
อ่า
กลายเป็นอย่างนั้น
คือเอาแค่ป๋าเติมเดินเข้าร้านสะดวกซื้อเนี่ย
ครับ ครับ
ซื้อถุงยางเนี่ย
อือฮึ
ถ้าพนักงานขายเป็นผู้หญิงป๋าเติมกล้าหยิบไหม
เขิน
อ่า
ใช่
ทำไมเราไม่มองว่าถุงยางมันเป็น
เป็นเรื่องปกติธรรมดาใช่ไหมครับ
เป็นเรื่องปกติ
ถูกต้อง
เพราะว่าเวลาเขาไปยืนแจกกันข้างถนนก็มี
อืมอืมฮึ
อืม
เยอะแยะ
ผมมารับประจำอะ
อืม
อืมฮึ
เอามาเป่าลูกโป่ง
<laughs> เอาใส่น้ำเอาละทำลูกโป่งเล่น
ใช
นะค่รับผม
เอามาสวมนิ้วโป้ง
ครับ
<laughs>
<laughs>
มันจะป้องกันได้ไหม
ถ้าครับ
เป็นเรื่องตลกนะสมัยก่อนที่เขาเอามาเล่าเห็นไหมคุณครูเอามาเล่าให้ฟังนะ
อ่าเห็นไหม อ่าเคยได้ยินเหมือนกัน
ว่า มีคุณลุงอยู่คนหนึ่ง
ไปสอนในหมู่บ้าน
ไปสอนในหมู่บ้านเนี่ย
อืม
บอกว่าให้ป้องกันก็เลยทำตัวอย่างให้ดูสวมที่นิ้วโป้ง
อืม
ลุงกลับไปก็มีลูกใหญ่เลย
โอ้
ว่าทำไมไม่
มาว่าหมอเลย
มาว่าหมอ
ถุงยางคุณเนี่ย
ใช้ไม่ได้
ไม่ได้ผลเลย ลูกเต็มเลยเนี่ยทำยังไงสาธารณสุขงงอ้าวคุณลุงใส่ยังไงนะครับก็นี่ไงใส่ตามที่คุณหมอบอก
ลุง
<laughs> อ่า
อันเนี้ยควรจะสอนลูกหลานอย่าไปอาย
ถูก ถูก
เรื่องนี้เรื่องจริง
ครับ
เราสมมติเรามีลูกชายเราก็สอนลูกชายเราว่าควรจะป้องกันเพราะว่ายังไม่ถึงเวลายังไม่พร้อม
ครับ อืม อืม ครับ
ใช่ครับ
ครับ
เรายังดูแลเขาไม่ได้ยังเลี้ยง
ครับ
ครับดีกว่าปล่อยให้เนี่ยเป็นแบบเนี้ยแล้ว
เขาไม่ได้ อย่าง คือต้องเปลี่ยนวัฒนธรรมใหม่แล้ว
อืมครับ
คือจากการที่บอกว่า อย่าไปทำเขาเลยอย่าไปยุ่งนะตอนนี้
อือฮึ อืม
ป้องกันดีกว่ามันห้ามไม่ได้หรอกฝนจะตกฟ้าจะร้อง
อ่า ครับ ครับ
คือผมเชื่อว่าสมัยรุ่นพ่อรุ่นแม่เราเนี่ย
อือฮึ
ครับ
มันห้ามได้จริง
ถูก
ครับ
แต่รุ่นเนี้ยผมบอกได้เลยว่า เอาแค่ง่ายๆคุณบอกว่า อย่าไปมีอะไรกับเขานะเนี่ย
ครับ
อืม
แต่คุณลองเปิด Facebook ดูดิคุณลองเปิด
ใช่
Socialcam ดูดิ
อ่าฮะ
ใช่
แค่นี้เขาก็มานั่งโชว์กันแล้วอายุเท่านี้ถูกป่ะ
<laughs> ถูกต้อง
ใช่ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยคือเราห้ามตรงนี้ไม่ได้หรอกแต่เราต้อง
ครับอาจารย์ ครับ
ให้ความรู้กับเด็ก
ก็สังคม
อืม
วัฒนธรรมมันเปลี่ยนไงผม
อืม
อืม
บอกว่าในโลกหรือว่าโลกาภิวัตน์เนี่ย
อืม
มันกว้างขึ้น
เราต้องยอมรับมันนะ
อืม
มันต้องยอมรับ
ครับพ่อแม่เนี่ยเปลี่ยนจากดุลูกเนี่ยเป็นการ
สอนดีกว่า
สอนดีๆ
ใช่ใช่
นะฮะชี้ให้เขาเห็นว่ามันจะผมเห็นโฆษณาตัวหนึ่งแล้วเห็นไหม
ครับ ครับ
ชอบนะ
ครับ
ที่เกิดว่า พอมีอะไรกันแล้วจะเกิดอะไรขึ้น
ใช่
อืม
เพื่อนเห็นไหมเพื่อนก็ไปบอกเพื่อนอีกคนนึง
ใช่
ครับ
เนี่ยแบบเนี้ย
คืออย่างสมมุติว่าถ้ามันอยู่ในช่วงอายุเดียวกัน
นี่ อืม
แล้วถ้ามีอะไรแล้วถ้าหนูท้องแต่ดูเพื่อนนี่เพื่อนเรียนเพื่อนไปสนุกเพื่อนไปเฮฮา
อือฮึ อ่า อ่า ใช่ใช่
แต่หนูต้องมานั่งเลี้ยงลูกอย่างเงี้ยมัน
อืมเห็นไหมครับ
เนี่ยนะจริงๆแล้วเนี่ย เราอยากจะเผยแพร่ตรงนี้มากเลยนะ
อือฮึ
เรื่องสื่อการสอนตรงเนี้ย
อืม
ครับ
ว่า ถ้ามีลูกก่อนวัยอันควรเนี่ย
อืม
อืม
มันจะเป็นอย่างไร
ครับ
อืม
เราอาจจะ เหนื่อยขนาดไหน
อืม
ขนาดพวกเราไม่มีลูกก่อนวัยอันควรยังเหนื่อยขนาดเนี้ย
อืม
อืม
แล้วเขาเนี่ยถ้ามีก่อนวัยอันควรเขาจะเหนื่อยขนาดไหน
ผมว่านะอันนี้ความคิดของป๋าเติมคนเดียวนะ
ครับ ครับ
กระทรวงศึกษาเนี่ย น่าทำเป็นหลักสูตรไปเลยไหม
เขามีอยู่
ก็ มันก็เป็นแค่นี่ไงครับป้าเต๋าคือสุขศึกษาไงไข่สุกกี่วันหน้าเจ็ดหลังเจ็ดอะไรพวก
มันก็ถูกน่าใช่ใช่
คือเอาแบบที่อาออฟบอกอ่ะ
ครับ
คือถ้าหนูมีลูกด้วยวัยตอนอายุเนี้ยจะเกิดอะไรขึ้น
หนูจะต้องทำงานจะเกิดอะไรขึ้น
ผล
หนู
อืม
เสีย
อืม
จะต้องเสียเงินหนูจะต้องมีเงินใช้จ่ายกับเด็กคนนี้เท่าไหร่ต่อวัน
ใช่ไหมครับ อ่าอ่า อ่า คือ
หนูจะต้องทำอะไรบ้างวันหนึ่ง
<laughs> ทำเป็นหลักสูตรขึ้นมาเลย
หนูจะต้องชงนมขนาดเท่าไหร่
อ่า
แล้วหนูจะเหนื่อยแค่ไหนเวลาลูกไม่หลับไม่นอน
อ่า ครับเพื่อนเพื่อนเขาไปเรียนกัน
แต่หนูต้องเลี้ยงลูก
อืม
อืม
กับส่วนที่สองเนี่ย
ครับ
เราก็ต้องปลูกฝังนะ
ครับ
ใช่ปลูก
คือเราจะไปยอมรับว่าทั้งวัฒนธรรมและประเพณีอ่ะ
อืม
เราจะไปเปลี่ยนมันไม่ได้หรอก
ครับ ใช่
แต่อย่างน้อยเราต้องปลูกฝังให้เรารู้จักคุณค่าตัวเราเองก่อน
ครับ
ใช่ใช่ถูกต้อง
ถูกต้องครับเรา
สมมุติว่าถ้าเราเป็นผู้หญิง
อืม
ครับ
เราต้องรู้จักคุณค่าของตัวเราเองก่อน
ครับ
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 เราเป็นผู้ชายเราก็ต้องรู้สึกว่าเฮ้ย ไม่เอานะ
อืม
เราต้องรู้จัก
ยับยั้งชั่งใจ
ยับ ใช่ก็คือสติอีกนั่นแหละ
อืม
อ่าฮะ
เราต้องมีสติ
แล้วก็ ให้เกียรตินะถ้าเรารักเขาเนี่ยอย่าไปทำลายเขา
ครับใช่
ดีไหม
ใช่ครับ
เออใช่ไหมครับ
ถามผมเหรอ
ถามมันคือหัว
<laughs> ไม่ครับไม่ครับ
นะครับ อ่า
ผมก็คือ เรื่องความรักเนี่ยมันห้ามกันไม่ได้
ถูกต้อง
อืม
คือสมัยเนี้ยถ้าเด็กมีความรักเนี่ย
ถูกต้อง อืมฮึ
เราส่งเสริม
อืม
แต่เราส่งเสริมให้รักที่เป็นรักที่บริสุทธิ์
ถูกต้องถูกต้องอ่าใช่
อืม
ที่สุดนะครับเราควรจะสอนลูกว่าเอ้ยลูกมีแฟนได้นะ
ใช่ อืม
แต่ว่าเราอย่าไปมีอะไรก่อนวัยอันควรเพราะว่าถ้าเรามีแล้วเราจะต้องรับภาระอะไรบ้างเราสอนให้เขารู้ไปเลย
ใช่ อ่า อ่า
คือดีกว่าเรามาห้าม
ดู
ดุไปทำไมไปคบผู้หญิงคนนี้ทำไม
อ่า อืม อ่าครับ
คนนี้ไม่รู้ได้ยังไง
อ่า
นี่ชอบเป็นอย่างนี้นะ
ไม่แล้วเด็กสมัยเนี้ยคือถ้าคำสมัยก่อนเขาจะเรียกอะไรยิ่งว่าเหมือนยิ่งยุ
ใช่
ใช่
ใช่ไหมครับ
ใช่
แต่ถ้าเราคุยกับเขาดีๆเนี่ยมันผมว่ามันเป็นผลดีกว่า
คือคนที่เป็น พ่อแม่เนี่ย
อืม
ห่วงทุกคนเนี่ยแต่ต้องห่วงให้ถูกอย่าห่วงให้ผิด
ครับ อืม ครับ
ถ้าห่วงผิดเตลิดเลยนะ
ถูกต้อง
เด็กสมัยเนี้ย
แล้ว แล้วผมก็ว่าบางทีเนี่ยอาจจะไม่ได้อยู่ในช่วงเด็กด้วย
ครับ
อืม
คนวัยทำงานนี่ก็มี
ก็มีครับก็มี
ที่ไม่พร้อมอะเนาะ
ใช่ที่ไม่พร้อม
ครับ
คือคนที่รักสนุกแต่ไม่ได้คิดถึงความทุกข์ที่จะมา
อืม อือฮึรักสนุกก็เลยต้องทุกข์ถนัด
นั่นแหละ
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 คือบางทีตอนนี้เราทำข่าวมาเนี่ยเรามองมา
เห็นไหม ครับ
นี่คอนเซ็ปต์ป่าเติม
อืม
เราอาจจะไปมองถึงเด็ก
ใช่
ครับ
ที่มีอะไรก่อน
ครับ
แต่ถ้ามาเปรียบเทียบเนี่ยเด็กที่เพิ่งจบมาเลยเนี่ย
ใช่
อืม
แล้วมามีอะไรเนี่ย
ก็
นี่อะ
ยังไม่ได้ทำงานนี่ก็เยอะนะ
นี่ก็เยอะเยอะครับ
เรียกว่าใช่ใช่
อัน
เยอะเยอะ
ใช่
นี้ก็เยอะนะ
ใช่
เยอะ
ยังไม่ทันจะมีเงินเดือนอะไรเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ
ครับ
ออกมาแล้วจะเอาอะไรเลี้ยง
นี่ที่เรามาคุยกันนี่จากประสบการณ์เลยนะ
อือฮึ ไม่ใช่ไม่มี
ไม่ใช่ฮะ
ไม่มี
ไม่มีอ่ะ
ไม่มีประสบการณ์ครับ
อ๋อไม่มีอ่ะ
ครับป่าเริ่มธรรมะธรรมโม
อ๋อเหมือนกันครับ
อ๋อ
ครับผม
เหมือนกันเหมือนกันครับ
ครับผมเดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปวัดกัน
ต้อง
ครับไม่ใช่คือเรื่องนี้มันต้องสอนประสบการณ์ที่เรา
ครับ
ผ่านมาเนี่ยเราต้องสอนให้เด็กรู้ว่า
ถูกต้องครับ อ่าฮะ
เฮ้ย ถึงช่วงเวลาเนี้ย
ครับ
เราควรมีหรือยัง
อืม
เรายังสนุกพอแล้วหรือ
อืม
ถ้าเราจะคิดจะมีครอบครัวคิดจะมีลูก
อืม
เราต้อง
อืม
สนุกให้เต็มที่ก่อน
ใช่ใช่
ถ้าว่าคุณมีลูกไปแล้วเนี่ยคุณจะหมดสนุกแล้วนะคุณจะต้อง
คื
รักเขาอย่างเดียวแล้วนะ
อใช้ชีวิตให้สมวัย
ใช่
ครับ
วัยนี้เราอายุ10
ครับ
กว่าควรจะเป็นแบบนี้
ครับ ครับ
20 กว่าควรจะเป็นแบบนี้
ก็อย่ามีเร็วเกินไป
อ่า
ช้าเกินไปก็ไม่ดี
อ่าฮะ
คือ
เอาปานกลาง
ครับผม
ผมว่าถึงเวลามาก็มาเองอะ
ใช่
ครับ
อย่าไปรีบร้อน
ใช่ ครับ
ไม่ต้องกลัวอะไรนะผู้หญิงเขากลัวอะไรขึ้นคานเหรอ
ไม่มีแล้วครับคานเดี๋ยวนี้
ใช่ครับ
ไม่มีแล้วเดี๋ยวนี้
บ้านเป็นคอนกรีตหมดแล้ว
ถูกต้องถูกต้อง
คานไม่มี
ไม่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 อะโอ้โหดูข่าวเห็นไหมบางทีคุณป้าอายุ50
ใช่ครับ
กว่า
จะคานได้ยังไง
อือฮึ
ตอนนี้ผู้หญิงเยอะกว่าผู้ชาย
อืม
ใช่ครับ
อืมใช่
ใช่ไหม ไม่มีใครขึ้นคานหรอก
ครับ
ผมถึงอยู่ได้มาถึงทุกวันนี้ไง
<laughs>
<laughs> แหมรักษาเนื้อรักษาตัว <laughs> นะครับก็ ฝากเตือนกันไว้นะครับ
ครับผม
ครับ
ครับผม
ก็ฝากเตือนกันไว้ว่า ท่านผู้ปกครองที่มีบุตรหลาน
ครับ
ครับ
ก็ช่วยกันพูดช่วยกันสอนดีกว่า
สอนครับอย่าดุอ่ะอย่าดุอย่าดุ
นะครับ อย่าดุอย่าดุครับก็คือสอนให้รู้กันไปเลย
ครับ
ครับ
ว่าการใช้ชีวิต
อือฮึ
ครอบครัวหรือชีวิตคู่เนี่ย
ครับ
หรือว่าใครที่รักสนุกก็แล้วแต่
อือฮึ
ก็ควรจะรู้จักการป้องกันนะครับการป้องกันยังไงการนับวันยังไงสอนกันไปเลยเพราะว่าการเรียนหนังสือบางทีอาจจะเรียนแล้วก็สนุกสนาน
อ่า อ่าฮะ อ่า ครับ
ตลกปกฮาไปตอนเรียนแล้วก็ลืมเอาเขานับกันยังไงวัน
ครับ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  ครับ นั่นแหละแล้วก็ชี้ให้เห็นโทษ
ครับใช่ใช่
ของการที่จะมีแล้วโดยที่ไม่พร้อม
ใช่ ครับ
คือเว
ดีกว่ามีแล้วต้องเอามาทิ้งขว้าง
จะได้ เนี่ยเป็นแบบเนี้ยปัญหาของสังคม
อืม
หนึ่งเราฆ่าลูกเราเองเนี่ย
บาปกรรมครับ
ใช่ครับ
ใช่ครับเราทำได้หรืออย่างเงี้ย ใช่ไหม
เด็กเด็กไม่รู้เรื่อง
ใช่ครับเด็กไม่รู้คือ
อือฮึ
ครบ32แล้ว
อืม
อืม
ถ้าตามที่โรงพยาบาลไปเอาออกเนี่ย
อือฮึ
ยังว่ากันอีกเรื่องหนึ่งนะ
อืม
คือถ้าพิการถ้าอะไรเออ
คือนั่น ค่อยว่ากันแต่ก็คือ
ครับ
ลูกเราอะถึงออกมาพิการเราก็ต้องเลี้ยง
ไม่ได้แล้วครับ ครับครับ
อืม
ใช่ไหมฮะ
ครับ
เราต้องปลูกฝังจิตใต้สำนึกตั้งแต่เด็ก
ครับ อะไรอ่ะที่เขาบอกแม้แต่สุนัขยังรักลูก
อืม
ใช่ครับ
แล้วคุณเป็นมนุษย์แท้ๆเนี่ย
คุณจะไม่รักเหรือ
ได้ยังไง
ครับ
ครับผม
นะครับ
ฝากกันไว้เท่านี้ครับช่วงนี้พักชมสิ่งน่าสนใจสักครู่ครับเดี๋ยวช่วงหน้านะครับมาติดตาม
ครับผม อือฮึ ลองเรียนลองเรียน
เรื่อง ร้องเรียน
อือฮึ
ร้องทุกข์กับ SP New กันนะครับเดี๋ยวช่วงหน้านะครับมาดูครับว่าทุกข์อันนี้
ครับผม อือฮึ
จะเป็นทุกข์ยังไง
ครับผม
ครับผมต้องติดตามกันครับเดี๋ยวช่วงนี้พักชมสิ่งน่าสนใจสักครู่ครับ
ครับ